สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน พบกับมาสเตอร์ภูในวิชาสังคมศึกษานะครับ สำหรับการเรียนรู้ของนักเรียนวันนี้คือ ภัยพิบัติและแนวทางการจัดการของทวีปแอฟริกา วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ของวันนี้คือ 1. นักเรียนอธิบายปัญหาสิ่งแวดล้อมและสิ่งแวดล้อมใหม่ทางสังคมในทวีปแอฟริกาได้ 2. นักเรียนวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมและกระบวนการเกิดสิ่งแวดล้อมทางสังคมใหม่ในทวีปแอฟริกาได้ และ 3. นักเรียนรับรู้และตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นและมีความพร้อมที่จะแก้ไขปัญหา ครับ ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่มีพื้นที่กว้างใหญ่และมีประชากรมาก ประชากรส่วนใหญ่มีการศึกษาต่ำและยากจน ขาดแคลนอาหารและน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภค รวมถึงได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆอยู่เสมอ โดยนักเรียนจะได้ศึกษาตัวอย่างจากข่าวดังต่อไปนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่ประเทศเอธิโอเปียกำลังเผชิญกับภัยแล้งครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปีนะครับปศุสัตว์จำนวนมากพากันล้มตาย ชาวบ้านก็สิ้นเนื้อประดาตัว ตอนนี้ต้องออกเร่ร่อนหาอาหาร นี่ก็แทบจะไม่มีเหลือนะครับ ไปติดตามกันครับ
ท่ามกลางดินแดนทุรกันดารและแห้งแล้งของเอธิโอเปีย ชาวบ้านในรัฐโซมาลีกว่า 67,500 คน ต้องพลัดถิ่น เพื่อไปหาแหล่งอาหารในที่ห่างไกลจากหมู่บ้านขึ้นเรื่อยๆ หลังเกิดวิกฤตภัยแล้งครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปี ยิ่งซ้ำเติมชีวิตพวกเขาให้แร้นแค้นเข้าไปอีก เมื่อฝูงปศุสัตว์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพหลายพันตัว ต่างล้มตายเพราะทนความร้อนไม่ไหว เหลือแต่ซากโครงกระดูกกลาดเกลื่อนไปทั่วบริเวณ ภัยแล้งในเอธิโอเปียครั้งนี้เกิดจากอิทธิพลปรากฏการณ์เอลนิโญเริ่มส่งสัญญาณอันตรายตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว โดยพื้นที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด คือรัฐโซมาลีทางตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่ง 24 ใน 68 เขตของรัฐ กลายเป็นจุดฮอตสปอตหรือจุดที่วัดความร้อนได้เกินค่ามาตรฐาน แม้เอธิโอเปียจะเป็นดินแดนกันดารที่เผชิญภัยแล้งบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในปี 2527 แต่ก็ไม่มีครั้งใดรุนแรงเท่ากับครั้งนี้
Ciide Axmed Qayaad. Waxaan Waa beriweyn 9 bilood 8 15 geedi baan soo guuray. Adduunyada ilmaa 200 baan ariga lahaa, dameeraha 7 lahaa, lo'da 15 neef iyo intaayan ka badan baan lahay, geela 8 baan lahay, xoolihii fujuq intaayoo dhanna waan soo guuray.
เมื่อขาดแหล่งน้ำและแหล่งอาหาร ครอบครัวส่วนใหญ่ที่หิวโซและสิ้นหวัง จึงต้องเร่ร่อนอย่างไร้จุดหมาย ท่ามกลางความแห้งแล้งและไอแดดร้อนระอุ ส่วนใหญ่มุ่งหน้าไปสู่เขตเฟเดโต ที่พอจะมีเสบียงเล็กน้อย แบ่งให้ผู้ประสบภัย
Waxna soo maray doon annagu aragnay maaha, way ka weligeed bayna la mid ahayn. Waa laba abaarood bay abaartii bay la mid tahay. Weligii caalamka dad intan la egoo kaleeto oo soo degay ma jiro abaar kastoo dhacda.
องค์การระหว่างประเทศระบุว่า ภัยแล้งรุนแรงครั้งนี้เข้าขั้นวิกฤตฉุกเฉินตามมาตรฐานสากล ด้านองค์กรสิทธิเด็ก Save the Children วิตกว่าทารกที่เกิดในเขตประสบภัยแล้งกว่า 350,000 คน จะได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติครั้งใหญ่นี้ด้วย เพราะครอบครัวส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ขาดทั้งน้ำ อาหาร ยารักษาโรค และรายได้ แม้จะกระทบต่อชีวิตเรือนแสน แต่ปัญหาภัยแล้งในเอธิโอเปียกลับไม่ได้รับการเยียวยาจากนานาชาติมากนัก ตัวแทนจากองค์กรช่วยเหลือกล่าวว่า นานาชาติมุ่งให้ความสำคัญแก่วิกฤตในประเทศอื่นๆในโลก ไม่ว่าจะเป็นสงครามในซีเรียหรือปัญหาผู้อพยพ แต่กลับไม่ตอบสนองต่อวิกฤตในเอธิโอเปีย แม้ว่าจำนวนผู้ประสบภัยจะพุ่งสูงกว่าที่เคยเป็นมาหลายเท่า ที่คาดว่าต้องใช้มากถึง 1,400 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า 50,000 ล้านบาท เพื่อซื้อเสบียงอาหาร และให้การเยียวยาผู้ประสบภัย ที่ตกอยู่ในวิกฤตแห่งความหิวโหยมาเป็นเวลานาน
จากตัวอย่างข่าวที่ได้ศึกษาไป นักเรียนคงได้เห็นตัวอย่างภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในทวีปแอฟริกาได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ คราวนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของภัยพิบัติอื่นๆกันต่อไปอีกนะครับ เช่น ภัยแล้ง การตัดไม้ทำลายป่า การขาดแคลนน้ำและมลพิษทางน้ำ พื้นที่ความหลากหลายทางชีวภาพถูกบุกรุก ขยะและสิ่งปฏิกูล ปัญหาภัยแล้ง สาเหตุเกิดจากสภาพของพื้นที่อยู่ในเขตแห้งแล้ง การขยายตัวของพื้นที่ทะเลทราย การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก ทำให้เกิดผลกระทบได้แก่ พืชผลทางการเกษตรเสียหายและสัตว์เลี้ยงล้มตาย ประชากรขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มอย่างรุนแรง ทำให้เกิดทุพพิกภัยตามมา ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า สาเหตุจากการส่งเสริมการตัดไม้เพื่อเป็นสินค้าออกและแปรรูปผลผลิตจากไม้ในหลายประเทศ การบุกเบิกพื้นที่ทำไร่เลื่อนลอย และทำฟาร์มเพาะปลูกขนาดใหญ่ ทำให้ส่งผลกระทบ เกิดปัญหาภัยแล้งทวีความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาความอดอยากตามมา ทำให้ระบบนิเวศถูกทำลาย โดยเฉพาะสัตว์ป่าที่ลดจำนวนลง ปัญหาการขาดแคลนน้ำและมลพิษทางน้ำ สาเหตุจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก การขยายตัวของพื้นที่ทางการเกษตร ความต้องการใช้น้ำของประชากรมีมากขึ้น ส่งผลกระทบทำให้เกิดภาวะ การขาดแคลนน้ำ เกิดปัญหาสาธารณสุข เนื่องจากการอุปโภคบริโภคน้ำที่มีการปนเปื้อนสารพิษนั่นเอง ปัญหาพื้นที่ความหลากหลายทางชีวภาพถูกบุกรุก สาเหตุจากการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การลักลอบล่าสัตว์ป่าทำให้เกิดผลกระทบ ทำให้ธรรมชาติเสื่อมโทรมจนมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในพื้นที่นั้น ปัญหาขยะและสิ่งปฏิกูล สาเหตุจากการขาดระบบการจัดการขยะที่ดีทำให้เกิดการทิ้งขยะลงในพื้นดินและในแหล่งน้ำ โรงงานกำจัดขยะที่ได้มาตรฐานมีจำนวนน้อย ส่งผลกระทบคือทำให้เกิดปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชน ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมอื่นๆตามมา ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกาต่อประเทศไทยนะครับ โดยมีผลต่อสภาพภูมิอากาศ การบุกรุกพื้นที่ป่าในทวีปแอฟริกาทำให้พื้นที่ป่าลดลงอย่างมาก จึงทำให้เกิดภาวะโลกร้อน นอกจากนี้การปล่อยแก๊สเรือนกระจกของโรงงานอุตสาหกรรม น้ำมัน เหมืองแร่ ในประเทศต่างๆ เช่น ไนจีเรีย อียิปต์ เป็นต้น มีแนวโน้มสูงขึ้น เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน การเกิดโรคติดต่อ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม อุณหภูมิ มีผลทำให้การแพร่พันธุ์ของยุงเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะยุงก้นปล่อง ซึ่งเป็นพาหะของโรคมาลาเรีย ผลต่อการส่งสินค้าออกของไทย การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกา เช่น การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ส่งผลกระทบต่อประเทศที่เป็นหมู่เกาะในมหาสมุทรอินเดีย ทำให้ผลผลิตทางการประมงลดลง และประสบภาวะขาดแคลนน้ำจืด ย่อมส่งผลกระทบต่ออัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ทำให้มีกำลังซื้อสินค้าลดลง ซึ่งทำให้ไทยส่งออกสินค้าไปขายยังทวีปแอฟริกาได้น้อยลง เราจะมาดูด้านปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกากันบ้างนะครับ โดยเกิดสิ่งแวดล้อมใหม่ทางสังคม เกิดชุมชนชาวจีน ชาวจีนมีการอพยพไปตั้งถิ่นฐานในทวีปแอฟริกาในหลายประเทศนะครับ เช่น อียิปต์ มาดากัสการ์ เคนยา และที่มากที่สุดคือ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ โดยชาวจีนได้สร้างที่พัก ร้านอาหาร ร้านค้า โรงงาน โรงแรม และศาสนสถาน ตามธรรมเนียมจีน รวมทั้งโรงเรียนสอนภาษาจีนขึ้น ทำให้กลายเป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมใหม่ ในสังคมของชาวแอฟริกัน ครับได้เกิดแคมป์ผู้อพยพลี้ภัยตั้งอยู่ในหลายประเทศ เช่น เอธิโอเปีย รวันดา โซมาเลีย ยูกันดา เคนยา เป็นต้น เนื่องจากหนีความแห้งแล้ง ความอดอยากหิวโหย หนีภัยจากการสู้รบ หนีปัญหาความขัดแย้งในสังคมกับชนต่างเผ่า ซึ่งผู้อพยพเหล่านี้อยู่ภายใต้การดูแลของสหประชาชาติ และประเทศที่เป็นเจ้าของพื้นที่ โดยการสร้างแคมป์ผู้ลี้ภัยที่กลายเป็นชุมชนใหม่ของทวีปแอฟริกา เช่น แคมป์ผู้อพยพลี้ภัยแพบโบ ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองแพบโบ ทางตอนเหนือของประเทศยูกันดา มีประชากรเข้าไปอาศัยประมาณ 75,000 คน เป็นต้น แนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกา 1. สร้างเอกภาพในการแก้ปัญหา โดยประเทศต่างๆ ในทวีปแอฟริกา มีการประชุมร่วมกัน เพื่อสร้างความร่วมมือและกำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้สหภาพแอฟริกาได้กำหนดให้วันที่ 3 มีนาคมของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมแอฟริกา 2. ปฏิรูประเบียบกฎหมายและการบังคับใช้ โดยรัฐบาลของประเทศต่างๆ รวมทั้งองค์กรเอกชนต่างพยายามผลักดัน การบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เป็นไปอย่างเคร่งครัดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. ให้การศึกษาและความรู้แก่ประชาชน เช่น สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ รัฐบาลได้จัดสรรทุนเพื่อค้นคว้าวิจัยหาวิธีแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม มีการจัดตั้งศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อเป็นศูนย์กลางของอาสาสมัครทางด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศต่างๆ เป็นต้น และ 4. ความร่วมมือกับองค์กรนานาชาติ หลายประเทศในทวีปแอฟริกามีข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณ บุคลากร และเครื่องมือต่างๆ ในการดูแลการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม การร่วมมือกับองค์กรและหน่วยงานต่างประเทศ เช่น อนุสัญญาไซเตส อนุสัญญาแรมซา พิธีสารเกียวโต ทำให้การจัดการมีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้ทวีปแอฟริกาจะเป็นทวีปใหญ่ มีประชากรและทรัพยากรมาก แต่จากปัจจัยด้านสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ มีลักษณะทางกายภาพส่วนใหญ่ เป็นพื้นที่แห้งแล้งทุรกันดาร รวมทั้งขาดแคลนสาธารณูปโภคพื้นฐาน เงินทุน เทคโนโลยี ปัญหาความไม่สงบ และการสู้รบในหลายพื้นที่ ทำให้การพัฒนาการในทวีปแอฟริกาเป็นไปได้ยาก ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชากรในทวีป เช่น มีการศึกษาต่ำ มีสุขภาพอนามัยที่ไม่ดี ให้ภาพลักษณ์ของทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่ยากจน และขาดการพัฒนา ดังนั้นการศึกษาทวีปแอฟริกาจะช่วยให้มีความรู้ความเข้าใจในแง่มุมต่างๆของทวีปแอฟริกาได้มากขึ้นนะครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องภัยพิบัติและแนวทางการจัดการของทวีปแอฟริกา และพบกับมาสเตอร์ภูในวิชาสังคมศึกษาได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ